หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวในคลิปนี้มาเปิดกาชาทิ้งท้ายทิ้งทวนกันอีกสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะก็เป็นตัวของไอ้นี่แหละไอ้ Moon นักปั่นนี่แหละนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดในส่วนของ ไอ ดี ที่สี่เลยดีกว่านะมาเปิดต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งคลิปที่แล้วเนาะก็ได้บอกไปนะว่าเดี๋ยวจะมาเปิดเพิ่มนะซึ่งก็ผมไม่ได้มาเปิดสักที <laughs> มัวจะอ่าเคลียร์งานเคลียร์ภารกิจไม่เสร็จนะครับผมมัวแต่เคลียร์อยู่นะก็เลยไม่ได้ทำนะครับผมทั้งแบบอ่า หลับหนีจากโทรศัพท์ด้วยเนาะ <laughs> นั่นแหละก็เซ็งอยู่เหมือนกันนะครับผมบาง ไอ ดี ก็โอ้โหฟาร์มไม่ทันเลยนะฮะ <laughs> ก็มี ไอ ดี ไอ ดี นี้ ไอ ดี เดียวมั้งหรือยังไงไม่รู้เหมือนกัน login ค่อนข้างที่จะแบบว่าไปไวเลยนะครับผม ไอ ดี ที่สี่เนาะ อ่านี่แหละนะครับ อ่าซึ่งตอนที่ตอนโน้นนะมันก็มีตู้เพิ่มโอกาสมาแล้วก็ใกล้จะจากลาเนาะก็ปุ๊บหายไปปุ๊บผมก็ไม่ได้เปิดเลย พอมาถึงตอนนี้ก็น่าจะเป็นสามวันสุดท้ายแล้วหรือเปล่าหรือสี่วันสุดท้ายก็ไม่รู้นะครับผมสำหรับเอ่อเอ่อ Ranger เดือนนี้นะครับผมนะก็เป็นตัวของ Moon นักปั่นนี่แหละมันก็มีตู้เพิ่มโอกาสมาให้เปิดแบบน่าจะทิ้งท้ายทิ้งทวนแล้วแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมนะน่าจะสุดท้ายแล้วแหละเพราะว่ามันเอ่อใกล้จะจบรอบแล้วใช่ไหมวันนี้วันเป็นวันเอ่อที่เท่าไหร่อะ วันที่ยี่สิบหกเนาะ อ่าก็มันจะจบรอบอ่าเดือนนี้ก็วันที่สามสิบ อ่าสามสิบเอ็ดหรือสามสิบวะ น่าจะสามสิบเอ็ดใช่ไหมนะครับผมถ้าผมถ้าผมจำผิดขออภัยด้วยแล้วกัน นะนั่นแหละก็ จะเป็นของอ่ารอบโคโลโบเรนเจอร์มาเนาะแล้วก็อันเนี้ยก็จะจากลาไปนะครับผมสำหรับตัวของ Moon นักปั่นนะถ้าไม่ได้รอบนี้ผมก็คงจะรออ่าตู้เพิ่มโอกาสอ่าแสงมืดเก่ามาก็แล้วกันนะสำหรับตัวของ Moon นักปั่นนะผมว่ามันก็ใช้งานได้ดีอยู่นะน่าจะโอเคอยู่ป่วนได้ดีอยู่นะครับผมสำหรับตัวเนี้ยแต่สำหรับพวกมือใหม่ๆเนาะอย่างเช่นเอ่อเป็น ไอ ดี ที่ไม่ค่อยมีอะไรเลยสำหรับเอ่อตัวของแสงมืดอะไรเงี้ยอยากอยากได้แบบว่ามาปั้นมาแบกอะไรเงี้ยผมก็อ่าไม่แนะนำตัวนี้ปั้นแม็กเป็นตัวแรกนะแนะนำเป็นตัวพวก damage มากกว่านะไม่ก็ตัวชนตัวสายพลังอะไรแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นตัวชนเนี่ยแล้วได้ตัวแบบตัวชนที่มันแบบว่ามี damage นิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถ อ่าทำ damage ได้ด้วยนะครับผมนะสำหรับตัวของสายพลังนั่นน่ะ มันก็จะเป็น damage สะสมอะไรแบบนี้นะครับผมนะก็จะตีได้อยู่นะครับผมนะ <laughs> ก็อ่ะก็แนะนำประมาณนั้นแล้วกันนะสำหรับ มือใหม่หรือ ไอ ดี ใหม่ๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ พยายามรอไปเรื่อยๆนะครับผมเออรอไปเรื่อยๆแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าเพิ่งอ่าหยุดเล่นหรืออะไรยังไงนะครับผมเออไม่ได้ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลานะสำหรับเกมนี้นะครับผมนะเพื่อนๆเออโอเคเนาะมันก็มันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแหละเนาะ ดวงนะครับผม ดวงใครดวงมันนะอาจจะเปิดได้เร็วได้ช้าก็ได้เหมือนผมเนี่ยรอบนี้ไม่เปิดเปิดไม่ได้เลยเออต้องพูดแบบนี้เลยแต่ก็ต้องอ่ะรอลุ้นดูอีกสักคลิปนึงแล้วกันก็คือคลิปนี้แหละ ไอ ดี ซี ของผมจะได้เกิดหรือจะได้ อ่าไอ้มูลนี้บ้างหรือเปล่านะ Moon นักปั่น ปกติผมดวงดีนะเออไอดีเนี้ยเห็นไหมแสงมืดผมค่อนข้างจะเยอะพอจะเยอะเลยทีเดียวเชียวนะเดี๋ยวผมพาไปดูสักหน่อยแล้วกันนะ อ่านี่นะครับผม ไอดีเนี่ยภูมิใจนำเสนอมากเลยมันได้เยอะมากๆเลยนะฮะนี่เห็นไหม มืดแสงตัวกันบินตัว damage ตัวสายพลัง ตัวที่เป็นแบบว่ามีแบบว่า meta นี้อะไรแบบแบบ meta ใหม่อะไรเงี้ย เออตัวติด meta อะไรเงี้ย มันก็พอมีบ้างนะครับผม ไอดีนี้นะอย่างเช่นบาร์ล็อกอะไรเงี้ยผมก็มีนะแล้วก็บาร์นักพยากรณ์เหลืออย่างเดียวก็คือบาร์อนุบิสเนาะไอดีเนี้ยไม่มีนะครับผมนะไอไว้ก็มีนะครับผมนี่ เดี๋ยวค่อยมา อัปเดตหรือว่ารีวิว ไอ ดี ไอ ดี ที่สี่ต่อก็แล้วกันนะเอออันนี้แค่มาเปิดกาชาก็แล้วกันนะครับผมให้ดูประมาณนี้พอก่อนนะสำหรับ Ranger นะครับผมนะโอเคแต่ก่อนที่จะไปสุ่มกาชากันนะครับผมนะสำหรับตู้เพิ่มโอกาสตัวของไอ Moon นะครับผมนะซึ่งเกียร์ก็มีเหมือนกันนะสำหรับตู้เพิ่มโอกาสแว่นตาแล้วก็ห่วงยางเนาะก็มีอยู่แต่ว่าผมคง ไม่เปิดดีกว่าผมเราเปิดโคโลโบ Ranger ดีกว่านะเผื่อมันเป็นตัวโคโลโบ Ranger ที่ หน้าตาโคโลโบอาจจะดูดีก็ได้แล้วก็โหดก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวรอเปิดดีกว่านะครับผมนะสำหรับตัวผมนะเพื่อนๆจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยละกันนะโอเคประมาณนี้เนาะอ่ะก่อนที่จะไปสุ่มกันนะครับผม ผมขอฝากเรื่องนึงแล้วกันนะเรื่องของกิลนะครับผมนะหากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมก็สามารถขอกันมาได้เลยนะครับชื่อกิลก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้เลยนะครับผมนะผมก็ขอเลเวลของของเพื่อนๆเนี่ยเลเวลสูงๆหน่อยก็ได้ยิ่งดีตัวดีตัว max เยอะเกียร์ดีหน่อยนะครับผมนะแล้วก็ตีในส่วนของ guild raid ให้ผมทุกวันหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะครับผมนะช่วงระยะเวลาไหนที่มันมีในส่วนของการตี guild war ก็ตี guild war ให้ผมด้วยรักษาประมูลให้ผมหน่อยนะครับผมนะก็อ่ะฝากประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่องของกิลนะครับผมนะอ่ะหากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมก็สามารถขอกันมาได้เลยนะครับชื่อกิลก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้เลยนะครับผมนะพิมพ์มาว่า เอ็ม ซี พี แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยชื่อของผมเลยนะครับผมผมรอรับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับผมนะขอกันมาได้เลยนะรอรับมากๆเลยนะครับผมนะเพราะว่าอยากจะได้คนมาช่วยตี guild raid guild war อะไรแบบนี้ นะครับผมนะก็ฝากด้วยนะละกันนะสำหรับเรื่องของกิลนะครับ มาเดี๋ยวมาสุ่มเลยดีกว่านะ ไอ ดี ที่สี่ตัวกาชาน่าจะเยอะอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวรับตรงนี้ด้วยแล้วกันนะมันแจกอะไรเยอะแยะมากมายด้วยนะสำหรับตัวกาชานะครับผม ผมก็รับรับมางั้นแหละแต่ยังไม่ได้รับตรงนี้มาด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมหกวันยังไม่ได้รับเลย อ่าโอเค ตรงนี้ก็อ่ะสุ่มด้วยแล้วกันเผื่อฟุก ได้ตัวกาชาหรือไม่ก็ Ranger Token มาไหมไม่เคยเปิดได้สักทีนะโอ้โห อ่ะเพื่อนๆเปิดได้ง่ายหรือเปล่าก็บอกกันด้วยบอกกันด้วยหน่อยละกันนะอ่ะสำหรับอีเวนต์บิงโกนะอ่านี่นะครับผม ก็บางคนเนาะก็อ่ะอาจจะเล่นจบแล้วหรือรับหมดแล้วเนาะก็ <laughs> ก็รับหมดไปนะ ส่วนผมยังไม่ได้เล่นหมดเลยนะ ยังเหลืออีก สามสี่ ช่องนะบางไอดีก็เหลือประมาณเจ็ดกว่าช่องเลยนะครับผมแต่ว่า คิดว่าน่าจะได้ครบทุกช่องแหละอยู่แหละนะครับผมเพราะว่ามันเหลือเวลาอีก สี่วันเนาะตอนที่ผมอัดคลิปตอนนี้มันก็น่าจะพอไหวแหละแล้วผมน่าจะได้มาเพิ่ม อ่าหมายถึงแบบบัตรบัตรเลือกนะบัตรเลือกช่องน่าจะได้มาเพิ่มประมาณสองบัตรไม่ก็สามบัตรอยู่นะครับผมบางไอดีผมก็เหลือเหลือไอตัวสุ่มเนี่ยอาจจะมีประมาณสัก สิบยี่สิบใบหรือไม่ก็สิบใบหรือไม่ก็สามใบนะ <laughs> น่าจะพอได้แหละมั้ง นะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็เปิดเล่นไปแล้วมันเหลือน้อยๆช่องเองนะเดี๋ยวค่อยมาอ่าเล่นให้ดูอีกทีก็แล้วกันนะครับผมสำหรับอีเวนต์บิงโกเนาะโอเคมา สุ่มเลยแล้วกันนะฮะอ่ามีอยู่เจ็ดสิบเอ็ดตัวกาชานะส่วน ruby ก็สามร้อย ruby ก็ อ่าขอผ่านเรื่องของเกียร์แล้วกันนี่นะอ่าเนี่ยใครเปิดได้ในส่วนของตัวไอโมนักปั่นเนี่ย ก็อยากจะได้ตัวนี้ด้วยเนาะสำหรับเกียร์แว่นตาเนี่ย ก็ได้มามันจะเอ่อเข้าล็อกพอดีเลยนะครับผมทำให้ ranger ตัวนี้โหดขึ้นแน่นอนนะครับผมนะ อ่าแต่ก็นั่นแหละนะใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องซีเรียสครับผม <laughs> ก็เก็บอ่าก็เก็บเอ่อในส่วนของ ruby ไปนะครับผมเหมือนผมนะในแต่ละไอดีเปิดไม่ได้ก็ช่างมันแล้วกันรอลุ้นในส่วนของโคโลโบรอบหน้าหรือตัว ranger รอบหน้าดีกว่านะเออเผื่อมันฟลุกเปิดได้อะไรแบบนี้นะครับผมนะมันต้องมีสักรอบนึงแหละเนาะเพื่อนๆต้องเปิดได้แน่นอนนะครับผมนะผมก็อ่ะเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆคนที่อ่ะดวงซวยดวงซวยนะครับผมหรือดวงเกลืออะไรแบบนี้นะครับผมแหมลิ้นพันไปหน่อยก็ อ่ะขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยแล้วกันเนาะอ่ะสำหรับตู้เพิ่มโอกาสเพิ่มโอกาสเนาะก็ น่าจะมาเป็นรอบสุดท้ายจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าอันเนี้ยตู้หลักของมันเนี่ยก็จะเหลือสี่วันแล้วเนาะ สำหรับตู้อันนี้ก็เหลือสามวันนะครับผม อ่าน่าจะใช่อีกหนึ่งวันน่าจะไม่มีหรือเปล่าก็ อ่ะรอดูแล้วกันนะครับผมนะส่วน เวลาที่เหลือเนี่ยอ่ะผมก็เปิดเลยแล้วกันนะฮะมา ลองดูดิ ได้หรือเปล่า ไอ ดี ที่สี่ ผมจะเปิด ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี สุดท้ายก็แล้วกันนะเพราะว่า ไอ ดี ห้า กับ ไอ ดี หก อยากจะรอลุ้นเปิดโคโลโบเรนเจอร์มากกว่าเนาะเผื่อมันเปิดได้อะไรแบบนี้อื้อหือ ถ้าเปิดได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะสำหรับโคโลโบเดือนหน้านะ ไอ ดี ที่ห้ากับหกเพราะว่าก็ยังต้องการ ranger ไอ ดี เอ่อ ต้องการ ranger พวกแบบโคโลโบ ranger แบบตัวโหดๆตึงๆอยู่อะไรแบบนี้นะครับผมอย่างเช่นตัว damage ไม่ก็สายพลังอะไรแบบนี้นะครับผมเนาะ damage ก็ขอ damage แบบเปี้ยงป้างเหมือนเมกูมินอะไรแบบนี้หน่อยก็ได้ยิ่งดีเพราะว่ามันจะแบบว่า อ่าเป็นตัวแบบ โอ้โหกว่าจะ ตก meta ได้ก็ก็อีกนานอะไรแบบนี้ถ้าไม่ nerf แบบ แบบแบบจะเล่นไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับผม <laughs> อันนี้มันยังเล่นได้มันยังมันยังตึงอยู่นะ จัดไปฮะ ผมจะเปิดเหลือไปไว้ประมาณสัก อ่า ยี่สิบ ตัวกาชาก็แล้วกันนะ ไอ ดี ที่สี่นะครับผม เอาไว้เปิดโคลาโบเรนเจอร์ด้วยนะฮะ อ่า แบ่งเปิดกั๊กไว้สักหน่อยฮึบ อื้อหือ ที่จริงก็อยากจะเหลือไว้เยอะกว่านี้อยู่นะ แต่ว่าอีกใจหนึ่งผมก็อยากจะเปิดหาได้ไอ้ Moon มากๆเลย เพราะว่าอย่างน้อยก็ขอสัก ไอ ดี ไหน ไอ ดี หนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับผม Moon นักปั่นเนี่ย นะ ไอ ดี สี่มาหน่อยปุ๊บ ขอกดข้ามเลย โอ้โรบินฮูด เอามาทำไมเนี่ย อ่ะลุยอีกครับผม ลุยต่อฮะ อ่า เราอย่าเพิ่งใจเสียนะครับผม <laughs> มีเพื่อนๆบางคนอาจจะดวงเกลือมากกว่าผมก็ได้นะครับผม แต่ส่วนใหญ่น่าจะไม่มีหรือเปล่า <laughs> หรือจะ <laughs> หรือจะเป็นเหมือนกัน หรือจะผมจะดวงดีกว่าเพื่อนๆหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ <laughs> ลงดีก็คือแบบพอจะได้ตัวรองๆอะไรแบบนี้นะครับผม อืม ซึ่งก็ เหมือนจะได้อยู่แหละ แต่ว่าก็ได้เป็นตัวกันบินเนาะ ไอ ดี อื่นๆน่ะ ไอตัวของ น้องชิชินั่นแหละ อ่า ก็เปิดได้บ้างนะครับผม แต่ผมก็ เดี๋ยวผมก็คงไม่ใช้หรอก มัน มัน มันไม่ค่อย มันไม่ ไม่ มันยังไงอะ ไม่ค่อยจะได้แบบใช้หรอกเนาะสำหรับตัวไอเนี้ย ผมว่าผมมา <laughs> โอ้โห เป็นไงล่ะ พูดแบบไม่ได้ใช้ <laughs> โอ้ ไม่ใช้มันก็มาเลย เออ เป็นไงล่ะ ตัวกันบินตัวใหม่นะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ อ่า ได้มาก็ต้องดีใจไว้หน่อยแล้วกันนะฮะ <laughs> เออ ที่จริงไม่ต้องออกมาก็ได้ ออกมาเป็นไอ้ Moon เถอะนะ เออ ขอร้อง รอบนี้เถอะนะ อืม มาบ้าง อ่ะ เรียกมาหน่อยดิ เออ มียิมนาสติกแล้วก็ตั้งนักปั่นด้วย โอ้โห Moon มาจริงว่ะ แต่ว่า ไม่ถือจักรยานมาด้วย ถือร่ม ถืออะไรมาแทนเนี่ย นะครับผมนะ โอ้ เสียดายอยู่เหมือนกันเนาะ ก็คือไอ้ตัวการบินเนี่ย ผมจะใช้เป็นแซลลี่หมากรุกเป็นหลักเนาะ เพราะว่า อ่า มันเด่นเรื่องของการผลักกระเด็นไปแบบข้างหลังแบบได้ไกลมากนะครับผม สำหรับพวกตัวบินอะไรเงี้ย มัน มันโดนไอ้พวกเนี้ยผลักไปปุ๊บปุ๊บ มันก็กว่าจะ มาบินกลับมาตีป้อมอะไรเงี้ย ของเราเนี่ย ก็จะยากหน่อยอะไรแบบนี้นะครับผม อย่างเช่นเราใส่แบบตัวแบบโอ้โห เกียร์โจมตีตัวแน่นอนด้วยเนาะ สำหรับใส่แบบแซลลี่หมากรุกเนี่ย ก็คือใครบินมาเนี่ย อื้อหือ ผลักโดนอยู่บ่อยเหมือนกันนะ เออ ก็ น่าจะเห็นก็เป็นพวกแบบ <laughs> นั่นแหละ หลีกตำนานเนาะ เล่นกันนะครับผม เพราะว่าเกียร์เขาถึงนะครับผมนะ เออ แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็ ไม่จำเป็นขนาดนั้น อือหือ เพราะว่าเกียร์เราไม่ถึงนั่นเองนะฮะ ก็ใช้เท่าที่มีนะครับผมนะ สำหรับเกียร์นะครับผม เออ ก็จะกันอยู่บ้างไม่อยู่บ้างอะไรแบบนี้นะครับผม สำหรับตัวกันบินนะครับผม ปึ๊บ อือหือ อ่ะรอบสุดท้ายแล้วนะฮะ สำหรับ เอ่อ Moon นักปั่นนะฮะ ผมก็เปิดถูกตู้อยู่นะ แต่ทำไมมันไม่ออกวะ มันมาออกทำไมตัวเนี้ย แม่เพิ่มโอกาสก็เพิ่มโอกาสจริง แต่ไม่ออกมาเป็นฝั่งทางนี้บ้างเลยอ่ะ ให้ตัวผมได้เล่นบ้างหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะ เออ ให้ผมได้เล่นบ้าง นะ วงการเกม จี เอ็ม มาฮะจังหวะนี้ จัดมาให้หน่อย ฮึบโอ้โหฮีเมะนะฮะโอเค <laughs> รู้เรื่องเลยนะครับผมนะอ้าวเอาเป็นอะไรเนี่ย เครือข่ายไม่เสถียรเฉยเลยอันนี้น่าจะ เป็นที่เซิร์ฟหรือเปล่านะครับผมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเอ่อเน็ตผมก็ค่อนข้างจะ เอ่อไก่กาอยู่นะครับผมไม่ใช่แรงอยู่นะฮะเออพอได้อยู่แหละใช่ไหม <laughs> หรือไม่แรงอ่าน่าจะแรงแหละนะครับผมอืมก็เล่นเกมอื่นก็ไม่มีปัญหา เท่าไหร่นะครับผมอืมสรุปก็ไม่ได้นะอ่าทั้งหมดทุก ไอ ดี แล้วนะครับผมนะก็เป็นรอบของการดวงเกลือของผมแล้วกันนะสำหรับเดือนนี้นะครับผมอ่ะรอบหน้าเดือนเดือนของโคลโบนะก็เพื่อนๆก็ฝากติดตามหน่อยแล้วกันนะว่าผมจะอ่ะเปิดได้อีกหรือเปล่านะสำหรับโคลโบเรนเจอร์หรือจะยังเกลือเหมือนเดือนนี้อีกอยู่หรือเปล่าอ่ะก็ช่วยลุ้นดูหน่อยละกันนะสำหรับในแต่ละ ไอ ดี ของผมนะคะอ่าส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับผมเปิดยังไม่ได้เหมือนผมนะก็อ่ะผมก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะมันก็ยังมีอีกคนนึงก็คือผมนั่นแหละนะเปิดไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเกลือนั่นเองนะครับผมส่วนเพื่อนๆเป็น ไอ ดี ใหม่หรือมือใหม่เนี่ยก็อ่ะค่อยๆเล่นไปก็แล้วกันนะเดี๋ยวมันก็จะเก่งขึ้นเองก็แล้วกันนะส่วนวิธีเล่นอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาทำอะไรรายละเอียดต่อก็แล้วกันนะวิธีการปั้น ไอ ดี นะคิดว่าอยากจะทำให้เพื่อนๆได้ เอ่อดูเอ่อทำ โอ้ยจะพูดอะไรเนี่ยคิดว่าอยากจะทำให้เพื่อนๆมือใหม่ให้ดูกันอยู่นะครับผมนะก็เดี๋ยวรอสักหน่อยแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะเออเพราะว่าเพื่อนๆมือใหม่บางคนเนี่ย ก็โอ้ขอกันมาเยอะเลยนะครับผมเยอะหรือเปล่าไม่รู้แหละ <laughs> นะก็เคยมีขอกันมาบ้างแหละนะแต่ว่าผมก็ เอ่อแค่อ่านอ่านเฉยๆนะครับผม อยากจะทำอยู่แหละนะผมตอนนั้นอ่ะแต่ว่าผมติดภารกิจอยู่นะก็เลยไม่ได้ทำให้เดี๋ยววันนี้เคลียร์ภารกิจเสร็จแล้วเดี๋ยวทำให้ก็แล้วกันนะครับผมนะก็ช่วยๆรอไปก่อนนะสักประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งหรอกนะฮะก็อ่ะรอหน่อยแล้วกันนะครับผมหรือว่า อะไรยังไงก็อ่ะนั่นแหละตามสภาพนะครับผม <laughs> อืมไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วผมเนี่ยอาจจะแบบเป็นคนที่ไม่ตรงเวลาก็ได้ <laughs> นะครับ โอเคอ่ะก่อนที่จะจากลากันนะครับผมนะผมขอฝากเรื่องนึงก่อนเรื่องนึงหน่อยละกันนะครับผมนะอ่ะหากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมก็สามารถขอกันมาได้เลยนะครับผมชื่อกิลก็ตามนี้เลยนะฮะผมก็ขอเลเวลของเพื่อนๆเนี่ยเลเวลสูงๆหน่อยก็ได้ยิ่งดีตัวดีตัว max เยอะเกียร์ดีหน่อยนะครับผมนะแล้วก็ตี guild raid ให้ผมทุกวันหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะครับช่วงระยะเวลาเนี่ยช่วงระยะเวลาไหนที่มีในส่วนของการตี guild war ก็ตี guild war ให้ผมด้วยนะครับผมรักษาประมูลให้ผมหน่อยนะฮะก็ฝากด้วยหน่อยละกันนะสำหรับเรื่องของกิลก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะอ่ะหากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมก็สามารถขอกันมาได้เลยนะครับชื่อกิลก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้เลยนะครับผม เอ็ม ซี พี แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยชื่อผมเลยนะครับผมค้นหากันไม่ได้เลยขอกันไม่ได้เลยนะครับผมนะผมรอรับเพื่อนๆทุกคนเข้าอยู่ด้วยกันนะครับผมนะรับทุกคนเลยนะครับโอเคก็ฝากด้วยฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับสำหรับเรื่องของกิลนะครับผมแม่จะลิ้นพันไปไหนนี่เอ้ยตายสิแม่ <laughs> จะกัดลิ้นตัวเองทิ้งเลยดีไหมเนี่ย อ่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้กันเจอกันใหม่กัน แล้วไว้กันเจอใหม่กันคลิป <laughs> แล้วไว้กันเจอใหม่กันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ ไม่ตัดทิ้งนะเพราะว่ามันเป็นแบบสีสันของผมเนาะสำหรับลิ้นพัน <laughs>